สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
อ่าวันนี้ผมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับเนาะกับสีผ้าพี่ผ้าน้องนะครับกับพาเด็กหน่อยนะครับอ่ามากินน้ำกันนะครับกินปลาหมึกย่างโตใหญ่ๆนะครับพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวก็มากินน้ำกันนะครับเนาะ
ไม่ตอนกู
เบิ่งปลาหมึกเนาะตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้เบิ่ง
ลงมือครับลงมือ
เออฮะเออใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยโอ้
เออขอแตงกวาก่อน
ซ้ำหัวเด็กหน่อยเลยพี่ อ่ะลุยเราลุย
โอ้ยอย่าเบียดกู
อ่าระวังระวัง ของขวัญไหนวะอ่ะ อ่ะหยิบเลยกินน้ำกันมาเอาเด้อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆครับ
โอ้ยกูยืนแม่งเลย ยืนนำเลย
อ่ะหยิบเออหยิบหยิบเออหยิบหยิบหยิบ เอา
อุ้ย
อืม อืม
ขม
ขม
เดี๋ยว
อืมน้ำจิ้มเฮีย
อย่าเบา
น้ำกินเนี่ยโดดเอา
น้ำกินเนี่ยอดเอาเดี๋ยว
อืมยังไม่เห็น
เป็นคนปริศนาอยู่คนเดียว จับหัว เลย
ครับแก้ม แซ่บปะน้องขวัญ
ปลาหมึกของน้อง
แซ่บ
เฮ้ย ปั๊มมันใส่หัว
อืม
ตาอืม แม่ตลก
อืมน้องขวัญ อยากน้ำมึก
อะไร
อืม
ผมกินแตงสองอันเลย
อืม
ตา
หยิบถึงปะ หยิบถึงปะ
ผมยังไม่ได้หมูปลาหมึกจากตอนนี้
กูคือแบบ บ่หยุด ฮะ ไม่หยุด ปลาหมึกบ่ เอา เดี๋ยวให้ได้เป็น
เดี๋ยวบ้าประหลาดที่บะมึกเลยปะเนี่ย หยิบถึงปะอืม อืมกินเนี่ยไอ้ของมากินเลย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บกินอันนี้ก่อน
อ่ะ เอา
จัดเลยแล้วกัน
อืม อืมปลาหมึกเออ สี่สี่เป็นตอนหนึ่ง อืม อืม กินมันก็เลยเหรอ เนาะ เอากินแตงมากินแตง โอ้ลมเย็นดีครับ
เย็นทุกมือเหรอคะยกเว้นมือห่อน
ดูถึงบ้าง อย่ายื้อว่าถึง ฉีกเลย
อืม
ไปพูหมึกหรือใช่ปริศนา
อืม อันนี้บ่อาย ไป
อืม อืม เดิม
ลมเย็นเลยเนี่ย
อืม
อืม เป็นไทย
ไอ้เหี้ย
ฉีกเลยฉีกเลยปะ
ไอ้
อืม
ไอ้เหี้ย
ฉีกเลยปะอืมจับฉีกเลยนั่นน่ะ เอาฉีกเลยปะล่ะเอาฉีกเลย อืมจับฉีกเลยอ่าอืมจับฉีกนะ สีมันตอนนี้เลยเนี่ย
เขียนนำปลาหมึกแตกใส่ปาก น้ำปลาหมึก
อืมเผ็ดละ
เป็นนะ
ฉีกฉีกฉีก อืม
บ่กินติ
กิน
เสียงน้ำวะเบิ่งนะ
อืม
เสียงน้ำวะ
จับปะ จับปะ จับ
ตัวได้หลายกว่าข่อย
อืมเสียงจับ อืม อ่าฮะบอกท่านผู้ชมตอนตอนถ่ายนะทุกคนอ่าแนมกล่องน้ำกันเนาะอ่าจะได้กะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยนะครับเด้อ ฝากด้วยนะครับเด้อช่องครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งครับขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับอ่าบอกว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดแชร์น้ำ สวัสดีครับ